ฮารุได้ตายไปแล้ว เพื่อให้คุรุมิรู้สึกอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไป ผมจึงได้กลายมาเป็นมนุษย์
ใครน่ะ
ผมมาเพื่อเป็นกำลังให้คุณคุรุมิครับ เฮ้อ
ไม่ใช่ฮารุสักหน่อย
หัวใจของเธอนั้นได้ถูกปิดกั้นไปแล้ว เขาจึงอยากที่จะกลับมามีชีวิต อยู่กับเธออีกครั้ง
อะฮารุนะ เป็นคนไม่ดีอย่างนั้นเหรอครับ
ฮารุนะไม่เคยเข้าใจอะไรเลย
ผมได้ทำเรื่องโหดร้ายกับคุณคุรุมิไปซะแล้ว
ฉันน่ะไม่เคยเข้าใจความรู้สึกของฮารุเลย ขอโทษนะฮารุ
สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นณเมืองแห่งเกียวโต คือเรื่องราวความรักแห่งปาฏิหาริย์
ขอร้องละช่วยอยู่ด้วยกันตลอดไปจะได้ไหม
จะอยู่ด้วยกันตลอดไป